วัดมาอิงฟ้าชาล็อตพร้อมไหม
แป๊บนึงนะลูก
ไปนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว
แป๊บแป๊บ
แป๊บจ้ะแป๊บแป๊บ
ฝั่งนู้นแป๊บแป๊บแป๊บ
<laughs>
เซ็กซี่เซ็กซี่ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนะพาเปลี่ยนเปลี่ยนหัวก่อน
เกอร์เลยกู
เปิดตัวเป็นทางการ
เกอร์เหรอ
จีนสวยมากเลยอ่ะจีนอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ชมชมกันเองบ้าง
โอเค พร้อม
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะหยดฝนกลิ่นสนิมเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยฟ้าชาล็อตเป็นไงบ้างคะ
เปิดเรียบร้อยเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
เอ่อก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
อืม
เวิร์กช็อปกับทางทีวีทันเดอร์แล้วก็มีไปเรียนเพิ่มด้วยค่ะ
อืม
อาจารย์หมอที่ไปเรียนก็คือของจริงใดๆทั้งหมดเลย
เอ่อถูกต้องค่ะ จะให้เข้าไปดูเลยว่าการจับมีดผ่าศพกรีดอะไรยังไงยกศพนู่นนั่นคือต้องต้องเป๊ะ เพราะว่าจะพูดว่าถ้าเป็นคุณหมอในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะพลาดไม่ได้เลย ไม่งั้นก็คือจะจะโดน
แล้วความกลัวเราล่ะ
เราจะเอาชนะ
เดี๋ยวก็เดอะ
เออ
เราเราจะชนะความกลัวเราเรายัง
ความกลัวของเรายังไงลูก
ถ้าเข้าไปห้องอาจารย์จริง
ไงบ้าง
ๆ เราจะรู้
เราก็ต้องก้าวก้าวผ่านไปให้ได้เพื่อผลงานที่แบบหลาย ๆ คนเฝ้ารออย่างเงี้ยเราจะมาเจอศพจะมา on air ก็ไม่ได้แต่ว่า <laughs> คือตอนนี้ก็พยายามดูซีรีส์ให้แบบเยอะ ๆ เกี่ยวกับแนวสืบสวนหรือว่าฆาตกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถแบบว่าทำให้เราบรรเทาความกลัวได้อะไรเงี้ยก็ถือว่า soft soft ไปก่อนเดี๋ยวพอเวิร์กช็อปจริง
มีแอบกังวล
ๆ ค่อยว่ากันอีกที
แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นไปไปกับศพจริงใช่ไหมคะไปแบบศพจริงด้วย
ศพจริงค่ะใช่ใช่อาจารย์ใหญ่จริง ๆ ค่ะ ที่โรงพยาบาลไม่โรงพยาบาลตำรวจก็เป็นอาจจะเป็นต้องดูอีกทีว่าที่ไหน
อ๋อ
อ่า
มีกังวลเรื่องของภาษาที่ต้องใช้ไหมเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องแบบนี้
โอ้
ภาษาแพทย์ภาษา
แล้วคือมันต้อง
ศัพท์
แพทย์
เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากๆอะไรเงี้ยมันศัพท์เฉพาะ
เออศัพท์แพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือได้อ่านตัวนิยายแล้วค่ะส่วนมากจะเป็นศัพท์จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงหมายถึงว่าความแบบสองสามบรรทัดอะไรเงี้ยเหมือนหมวดตุลจะพูดแค่นิดเดียว
อืม เออ
แต่เราจะต้องอันอาจจะอธิบายแบบ
อืมอืม
เออเขาเรียกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยโดยการใช้ศัพท์ของทางแพทย์ด้วย
อืม
แล้วก็การเรียบเรียงด้วย คือมันต้องเป๊ะ มันไม่เหมือนไม่เหมือนละครที่เคยถ่ายที่แบบว่าสามารถ improvise ได้ อันนี้คือเราไม่สามารถทำได้ บทต้องเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแบบต้องทำการบ้านหนักมากๆนิดนึงไม่นิดนึงมากๆเลยแหละ
อันนี้ โปรเจกต์นี้จะสตาร์ทเมื่อไหร่คะ
บอสบอกว่าหลังสิงหากรกฎา
เริ่มถ่าย
เราน่าจะได้เริ่มเริ่มถ่ายก็น่าจะ
อ๋อเป็นเพีย
ใช่
ประมาณช่วงนั้นค่ะแต่ว่าช่วง on น่าจะเป็นตุลาพฤษภา
อ่าแต่ว่าก็
หรือพฤศจิ
ระหว่างนี้ก็แบบโอ้งานก็ไม่ได้น้อยเนาะงานเยอะมากเลยนะ
ไม่รีบ พยายามแทรกพยายามแทรก
เอาเวลาที่ไหนไปแบบ จัดการตัวเองยังไงบ้างพี่ฟ้า
เอ่อก็เอ่อเขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ
เออก็เลยตักอาบใหญ่เลย
ตอนนี้แขนมีแต่กล้าม
<laughs>
<laughs> ก็พยายาม manage ให้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นช่วงที่เราเข้าใจว่าคนก็รอคอยผลงานด้านการแสดงแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าก็ทำให้เต็มที่คือปีนี้ก็ดูกันให้เต็มที่เลยทั้งละครแล้วก็จะต่อด้วยภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ภายในปีนี้ก็จะตั้งใจทำผลงานให้ได้ดีที่สุดซึ่งซึ่งซึ่งสามอย่างเนี้ยมันแตกต่างกันมากๆเลยก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้อะไรจากการที่แบบว่ามาติดตามเราก็ก็ก็รอดูกันต่อไปค่ะ
สามงานนี้ของอิงฟ้าเคลียร์ใกล้หมดยังเอ้ย อ่าละครกับหนัง
เอ่อหนังเราปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบางกอกคณิกาก็คือเราจะปิดกล้องกันในเดือนมีนา
เออ
ก็จะเหลืออีกเดือนหนึ่ง เพราะว่าจะต้องออนวันที่แปดพฤษภาคม
หนักขนาดไหนครับตอนนี้ถ่าย
ตอนนี้
บางกอก
ทำงานแบบว่า วันหนึ่งนี่มีเวลานอนไหมคะ
โอ้ ทุกวันนี้ต้องต้องบอกว่าเวลานอนค่อนข้างน้อยมาก เพราะว่าเหมือนงานแต่ละอย่างมันค่อนข้างที่จะติดติดติดกัน แต่เราก็เข้าใจเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนมันจะต้อง เอ่อเร่งออกให้ทันภายในเวลาที่กำหนดไว้อะไรเงี้ย
รีบ
ก็จะมีบ้างแบบเบลอๆนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามพยายามแบบ <laughs> หาเวลาหาเวลานอนกันนะคะ
พยายามบูสต์ตัวเอง
พยายามบูสต์ตัว
บูสต์
กลัวไหมครับ
เอง
ตัวเอง
ว่ารับเยอะๆแล้วปัญหาสุขภาพอะไรเรามันจะ
มันจะแบบ
จริงๆมันก็เริ่ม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 มีบ้างส่งสัญญาณบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็พยายามจะผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็เอ่อสมมติเรามีเวลาพักผ่อนน้อยก็พยายามเลือกทานอะไรที่มันมีประโยชน์ของอะไรที่ที่เราแบบว่าเคยเป็นของโปรดเราก็อาจจะต้องงดไปบ้างบางอย่างอะไร
ผงชูรสมาม่าหรืออะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าทั้งเอ่อภาพยนตร์แล้วก็ละครมันก็ค่อนข้างที่จะ
เออ อยู่นะ
โหดอยู่มากๆเหมือนกัน
เออ
เมื่อกี้
อืม
พี่สันก็พี่สันไม่ยอมปล่อย
บอกว่าส่งสัญญาณ
ไม่ยอมปล่อยไปสักเม็ดเลยนะ
หนูถึงบอกเลยว่าถ้าหนูผ่านสองเรื่องนี้ไปได้อะไรเงี้ยคิดว่าหยดฝนกลิ่นสนิมก็น่าจะเอาอยู่เหมือนกัน
อืมเก่งละ
เพราะว่าพี่สันก็ค่อนข้างโหดมากๆ แล้วก็ละเอียดมากๆ
อืม
ซึ่งซึ่งภาพฉากต่างๆ ที่ทุกคนจะได้เห็นในในละครว่าคนดูก็คือคุ้มสุดๆอ่ะใช่
อ่า อ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าสัญญาณสุขภาพเริ่มมีมาให้เห็นแล้ว
มันเป็นยังไง
ค่ะ
มันยังไง
อ้าวมันยังไงคะ
มีวันหนึ่งแบบตื่นมาแล้วก็ <laughs> หน้าหนูขยับไม่ได้แบบครึ่งนึงอ่ะเออใช่แต่ว่าก็ประมาณสองสามวันก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆหายไปอะไรเงี้ยมันชาแล้วก็ปาก
มันชาหรือ
มันเป็นการพักผ่อน
ปากบวม
เออ
แต่ดีที่ในกล้องไม่เห็นอะไรเงี้ยก็เอ๊ะทีมงานเขาบอกว่าแบบวันนี้แบบปากดูไม่ค่อยขยับหรอกว่าพี่ <laughs> มันแบบ นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ผ่านไปไม่มีอะไร
ต้องไปหาหมอเลยไหมฮะ
กลัวกลัวมัน
คือจริงๆก็แอบกลัว แต่ว่าตอนแรกเรารอดูอาการว่าถ้าสมมติว่า สามสี่ วันยังไม่หายก็คงจะต้องไปอันเนี้ยแต่ว่าพอดีมันค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไป
เออ
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอาการแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ตอนตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
แต่จะมีการไปเช็คทีหลังไหมคะ
มีมีค่ะ ก็พยายามหาวันหยุดแล้วก็วันว่างที่จะเข้าไปเช็คอยู่
ชาหลอดนะลูกเป็นอะไรอะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไร
หนูเออ
ว่าง
อ๋อ
<laughs> รอเขาสัมภาษณ์แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ก็ดูกล้องไปด้วยค่ะจะได้เก็บทุกกล้อง
ไม่แล้วหนูแล้วช่วง
แล้วช่วงนี้
ค่ะ
ของหนู
หนูช่วง
แหละหนู
แล้วช่วงนี้
เนี้ย
หนูหนูราคา
รายงาน
ก็
ลูก
เออ
ละครก็ออนอยู่ค่ะ แล้วก็หนูช่วงนี้ก็ไม่ได้มีงานเยอะแยะมากมาย
เออ
ก็พยายามไปโฟกัสกับหยดฝนกลิ่นสนิม เพราะว่าเป็นที่คาดหวังของใครหลายๆคนแบบเยอะแยะมากมาย ก็อยากจะทำผลงานตรงนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่มีข้อกังขาใช่ค่ะ
แสดงทำการบ้านเกินพี่ฟ้าไปแล้ว
โอ้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้ว แต่ว่า แต่ว่าพอเขาประกาศว่าได้เล่นเนี่ย เราก็คือเหมือน
เออ
ได้มีนิยายอยู่แล้วด้วย ทั้งตอนหนึ่งและตอนสอง แล้วก็ได้ไปดูเอ่อ
อืม
Partner of Justice ของซีรีส์เกาหลีที่มีนิสัยคล้ายๆกับหมอรันรู้สึกว่า
อืมอืม
เรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ในการหนึ่งคือแสดงอารมณ์หรือว่าในการเขาเรียกว่าคิดวิเคราะห์ศพต่างๆก็ถือว่าเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มดูไปก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอลงการแสดงก็จะนำบทเนี้ยไปให้คุณครูการแสดงเขาช่วยอีกทีหนึ่งว่าจะได้ต้องเล่นนิ่งยังไงให้ดูไม่แข็งใช่มันก็จะมีความยากนิดนึง
อืม อืม มันก็แอบมีกำลังใจเนาะว่าพี่ณวัฒน์ว่าเขาประกาศเพิ่มค่าตัวให้พวกเราสองคนเลยเออ
เออได้ยินไหมเมื่อกี้
เท่าไหร่นะ
ได้ยินไหม
เออ
<laughs> เยอะอยู่นะ
เออเยอะอยู่นะเจ็ดหลักนะ
เยอะอยู่นะ
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
อ่ะนับละ
ก็ดีค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจะได้รีบโปะเคลียร์หนี้บ้านให้เสร็จไวๆแล้วก็พอผลงานนี้ออกไปก็เดี๋ยวเราก็จะมีผลงานเพิ่มเติมอีกก็อยากให้ติดตามปลายปีนี้เหมือนกันค่ะ
เนาะ อืม
อ่ะตอนเนี้ยบ้านเราเท่าไหร่เหลือเหลือ
เหลืออีกเหลืออีกเท่าไหร่นะ
เหลือกี่ก้อน ที่แบ่งแบ่งไว้
อ่ะนับ
เลขหนึ่งแล้ว
โอ้
เข้าเลขหนึ่งแล้วค่ะใช่
เก่งมาก
จริง
ไวมาก
ค่ะ
เออแต่บ้านพี่ฟ้าล่ะ
เออ
แต่บ้านพี่ฟ้า
อย่าบอกมาบ้านหนู
บ้านพี่ฟ้าตอนนี้ยังไงล่ะ
หมดแล้วขอเดือนละสองหมื่นหกอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะยังหนูยังต้องผ่อนอีกต่อไปยังต้องผ่อนต่อไป
เออเดือนละเท่าไหร่นะ สองหมื่นหก
สองหมื่นหกยังยังยังต้องต่อไป
เออ
ก็เร็วๆนี้เนาะทุกคนก็จะได้หมดถ้ามีงานมีอะไรเข้ามา
สาธุเออ
อ่า
ใช่สาธุ
สาธุค่ะ
เอ
อ่าโอเคขอบคุณ
หมดยัง
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
เอ้ยถามเลยค่ะ
เออไอเพลงคู่
อันไหนอ่ะ
เพลง
คอนเสิร์ตอะไร
คอนเสิร์ตของมนต์รักลูกทุ่งอ่ะลูก
มนต์รักลูก
อ๋อน่าจะเป็นในเรื่องของทางผู้ใหญ่มากกว่าเพราะว่าตอนที่เรารู้ก็คือเขาประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็เลยบอกเอ้ยก็แอบเสียดายที่แบบอยากให้มีเพราะว่าเราเองก็คุ้นเคยแล้วก็สนิทกับนักแสดงทุกคนทุกคนก็แบบเฝ้ารอว่าอยากให้แบบมีคอนเสิร์ตเนาะมันน่าจะสนุกเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจก็หวังว่าสักวันจะได้กลับกลับมาเล่นคอนเสิร์ตกับพี่ๆนักแสดงในนามแบบมนต์รักลูกทุ่งเหมือนกัน
แฟนๆก็อยากเห็นเราร้องเพลงบน stage บ้าง
เออ
ไปอเมริกาได้เลยค่ะ
เออ
ไปอเมริกาได้เลยมีคอนเสิร์ตที่อเมริกานะคะเร็วๆนี้
เออ
อ่า
เดือนไหนนะเดือนไหน
เร็วๆนี้ไปภูเก็ตก่อนภูเก็ต
เออใช่
มีคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบมีนาก็ไปฟังได้ถ้าอยากถ้าอยากไปฟังหนูร้องเพลงหรือว่าพี่ฟ้าร้องเพลงก็จะไพเราะสนอหูอ่าสำหรับหนูก็ไปดูโชว์แล้วกัน
เออ
เออ
enjoy ทุกคนเน้น enjoy นะคะเออชีวิตมันเครียดเยอะแล้ว
อ่า
enjoy นิดนึง
โอเคไหมโอเคขอบคุณนะคะ
จบแล้ว โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
หา
อ้าวเหรอ
เออ
เอาแล้วถอดรองเท้า
พี่ชาลอตพี่ชาแอบไปเติมเหรอ
อันนี้เหรอคะ
เอาลุก
เออหรือว่าไม่อยู่แล้ว
เติมเติมแอปเติม